เว้าเรื่องโรควัณโรคครับ วัณโรค ผมเป็นสองรอบแล้ว โรคนี้มันกินยาโดนอีหลีเด้ กินยา 6 เดือนพุ้นนะ ถ้าผู้ใดมีอาการแบบนี้เด้อ มันสิเป็นจั่งซี้ ถ้าไข้แล้วเซาบ่เป็นนี่ อาจสิมีโอกาสเป็นวัณโรค ถ้าไข้แล้วกินยาพารา กินยาพาราแล้วบัดนี้ ดีขึ้น ดีขึ้นได้ 2-3 มื้อ เอ้า ไข้อีก ยามมื้อแลงไข้อีก ไอนี่มีแน่นอน ไอคักไอแน่ ถ้ามันลงปอดแล้วสิไอแบบ ไอจนว่าบ่ได้หลับบ่ได้นอนน่ะ ตอนผมเป็นตอนแรกเนาะ วัณโรค ผมเป็นสองรอบแล้ว รอบแรกอายุ 20 กว่า ไอออกมา คายเลือดออกมานี่เป็นตอนข้นๆ ขาวๆ โอ้ย อันนั้นตอนนั้นจ่อยแบบบ่อยากเข้า บ่มีแฮง ย่างขึ้นบันไดบ่ได้ ย่างขึ้นบันไดได้เกาะราวบันไดดึงขึ้นน่ะ โรคอันนี้มันสิบ่อยากเข้า มันสิไข้ ไข้แล้วอยากนอนอย่างเดียว อยากนอนแล้วก็เพลีย บ่อยากเข้า เป็นรอบล่าสุด ตอนแลงเนาะ ผมกินข้าวกับ ขนาดกินข้าวกับข้าวโรยเกลือปั้นเดียวน้อยๆ เนี่ย กินเกือบบ่เบิดแล้ว มันบ่อยากเข้าเลยเด้ แต่ต้องกิน ตอนนั้นยังบ่รู้ว่าเจ้าของเป็นวัณโรค คิดแต่ว่าเป็นไข้ คิดแต่ว่าเป็นไข้ซื่อๆ แต่รอบนี้ นี่แหละ รอบนี้คิดว่าเป็นไข้ซื่อนี่แหละ ไปหายามากินเองนี่ ยาวเลย ลงปอด เสลดออกมาเป็นตอนเป็นตอน ไอก็มีเลือดปนออกมาอยู่ วัณโรคหลักๆ มันสิเป็นจั่งซี้เด้อครับ ไอ ไอหลาย ไข้บ่หาย กินยาเองบ่ได้ ต้องไปเอายาฆ่าเชื้อ ถ้าผู้ใดมีไอหลาย ไข้บ่หาย กินยาเองบ่ได้ ต้องไปเอายาฆ่าเชื้อ แล้วมันสิกินยาวเลย 6 เดือน แล้วอิหยังอีกล่ะ บ่อยากเข้า เมื่อยเพลีย อยากนอนอย่างเดียว นอนอย่างเดียว นอนแล้วก็ไอ กินข้าวได้นิดๆ หน่อยๆ น้ำหนักลดลงทันที เป็นพุ้นละ 4 โล 5 โล น้ำหนักอะ แล้วก็อีหยังอีกล่ะ ที่ผมเป็น ที่เนี่ย ถ้าเป็นหนักนี่ อีกอย่างหนึ่ง เจ็บซี่โครง ไอ แม้แต่ไอจาม หายใจ ถ้ามันเป็นหนักๆ แค่หายใจเข้าหายใจออกนี่ เจ็บซี่โครงแบบ โอ้ เจ็บบักคัก แค่หายใจซื่อเนี่ย เจ็บบักคัก บ่ต้องเว้าถึงย่างเดินเหินเลยมันเถาะ ทรมานคักเด้อ วัณโรคผู้ใดบ่เป็นอะดีครับ วิธีป้องกันหลักๆ ผมว่าถ้าเป็นไข้เนี่ย ให้ไปหาหมอเลยครับ บ่ต้องไปซื้อยามากินเอง ถ้าเป็นไข้ จักมันมาไสเนาะ วัณโรคเนาะ ตอนนั้นไปฝึกงาน ตอนอายุ 20 กว่า คิดว่าน่าจะติดตอนไปฝึกงานล่ะ มันมาทั่วทีปเนาะ แต่ตอนนี้ ตอนที่เป็นล่าสุดตอนนี้ยังรักษาอยู่ได้ 2 เดือนแล้ว หมอให้กินยา 6 เดือน น่าจะติดกับแม่ เพราะว่าแม่เป็นก่อนแล้ว แม่เนี่ย รักษาวัณโรค กินยา 6 เดือนแล้ว ยังเป็นวัณโรคเทียมอีก เพราะว่าแม่กินยาบ่ตรง เนี่ย เดี๋ยวนี้ยังมาพาแม่มาโรงพยาบาลอยู่ รอแม่อยู่ โอ้ บ่ดีเด้อ วัณโรคนี่อย่าเป็นนะครับ อิหยังอีกล่ะ ว่าสิว่าหยังล่ะ ไข้มันไข้บ่แฮงดอกปานใดดอก แต่มันสิไข้ยามมื้อแลง คิดอยากไข้ก็ไข้ บัดนี้มื้อลุนมาก็ดี ยามมื้อแลงเป็นอีก เฮาก็คิดว่ามันเซาแล้วเนาะ ถ้ากินแต่ยาพารานะ ที่บ่ได้ยาฆ่าเชื้อ ไปหาหมอคลินิกฉีดยาสามรอบก็ดีขึ้น ดีขึ้น แต่ที่ไหนได้มันดีขึ้นซื่อๆ มันเพี้ย เชื้อวัณโรคมันยังอยู่ เป็นหนักคักกว่าเก่าอีก จำได้ว่าตอนเป็นรอบแรกนี่ก็แบบนี้ล่ะ กินยาฆ่าเชื้อบ่เบิด แล้วมันดื้อยา อันนี้บ่ได้กินยาหยังเลย กินแต่พารากับยาแก้ไอแค่นั้น ก็คิดว่าสิเซา สิเซา บ่เซา หนักคักกว่าเก่าอีก บัดนี้ต้องกินยา 6 เดือน ยานี่กินก่อนนอน 11 เม็ดน่ะ 11 เม็ด 12 เม็ด กำหนึ่งอะ ก่อนนอนทุกมื้อ ทุกมื้อกำหนึ่ง เยี่ยวออกมาเป็นสีแดง สียาเลย นี่แหละครับ ป้องกันไว้เด้อ ผมว่าป้องกันไว้ดีกว่า ถ้าผู้ใดยังบ่เป็นวัณโรคนี่ มันเมื่อย เมื่อยล้า เมื่อยล้า สภาพร่างกายสิทรุดโทรมไปทันทีเลยล่ะ จ่อยลงทันที ข้าวกินบ่ได้ ข้าวกินบ่ได้ น้ำหนักลด บ่อยากข้าว ไอ อยากนอนอย่างเดียว อาการของมันน่ะ มีไข้ตอนแลงต่ำๆ ถ้าผู้ใดเป็นหนัก หายใจเจ็บซี่โครง เป็นหนักกว่านี้ ไอออกมาเป็นต่อน ต่อนเลือดเด้ ต่อนเลือดแบบ เป็นคือจั่งเฮาเลือดที่อ่ำเป็ดอะ เป็นต่อนจั่งซั้นเลย เป็นต่อนแต่มันคาว มันเป็นเลือดสด มันบ่แม่นเลือดเก่า มันคาว นั่นแม่ฉีดยาเสร็จแล้ว แม่จากปกติแม่ได้กินแค่ยาเนาะ แม่กินยาบ่ครบ บ่กินตามที่หมอบอกเนาะ ได้ฉีดยาเลยทุกมื้อนี้ จันทร์พุธศุกร์ จันทร์พุธศุกร์ จักวัณโรคอิหยัง หมอว่าวัณโรคเทียมว่าซั่นเนาะ นี่แหละครับ เอาไปป้องกันเด้อครับ แม่มาแล้ว ส่ำนี้ครับ